ครับ สวัสดีครับ เอ่อขอพาส่องเหรียญ ยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงพ่อหวั่นนะครับ เอ่อตอนนี้เหรียญนี้จัดเป็นเหรียญยอดนิยม ของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรไปแล้วนะครับ ไม่มีตกเลยครับราคา ไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่จะสร้างมาดียังไงแต่เหรียญรุ่นนี้ก็ยังแรง ไม่มีตกครับ นี่ก็เป็น ลองพิมพ์นะครับเนื้อตะกั่วอันนี้ให้ให้ดูคร่าวๆนะครับพวกเหรียญอะไรอันนี้คือวาระแรกครับปลุกเสกในกุฏิของหลวงพ่อหวั่นเลยครับที่วัดคลองคูณนะครับ ก็มีทั้งลูกสะกดแล้วก็องค์หนุมานนะครับที่เป็นเป็นรอยองค์นะครับ ประชาชนก็เข้ามาเยี่ยมชมเป็นสักขีพยานนะครับในการปลุกเสกในครั้งวาระแรกนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยวัด ป่าเลไลนะครับอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ ผ่านไปด้วยดีครับวาระแรกนะครับเป็นเหรียญตัวอย่างในการโฆษณาครับส่วนวาระสองก็ มีการบวงสรวงนะครับนี่ครับบวงสรวงก็มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรลำถวายหนุมานนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ ด้านหลังเหรียญจะเป็นรูปหนุมานนะครับ ก็เรียกว่าจัดจัดพิธี ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับปลุกเสกที่วัดป่าเลไลนะครับวันที่ผมหาข้อมูลไม่ได้ผมเคยมีข้อมูลนะครับแต่ว่า ดันลบไปก็เลย จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นการ ก่อนที่จะมีพิธีการปลุกเสกนะครับก็จะมีบวงสรวงนะครับ คนมากันเยอะครับวันนั้น คนมากันเยอะ เอ่อ นอกจากเหรียญมหาปราบแล้วในวันเสร็จพิธีนั้น น่าจะแจกเป็นเหรียญเม็ดแตงมหาปราบนะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมหนึ่งคือ สวยงามครับ แกะได้สวยงามโดยฝีมือช่างหลอดอีกแล้วนะครับ นะฮะ แกะดีครับ จัดสร้างโดยทีมงานมหัศจรรย์นะครับตอนนั้น สร้างปีสองห้าห้าหกเออสองห้าห้าหกนะใช่ใช่สองห้าห้าหก แรกๆก็ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีบางคนบอกไม่มีประสบการณ์ มีครับมีประสบการณ์เยอะมากครับไม่งั้นไม่เป็นที่นิยมหรอกครับ ประสบการณ์ผมไม่อยากเล่าให้ฟังเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการแบบว่าเออมาชักชวนให้ งมงายหรือหลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมมีประสบการณ์ที่เจอกับตัวมาครั้งครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มีเพื่อนๆที่เขาเจอประสบการณ์เขาก็แชร์ประสบการณ์เล่าสู่ต่อต่อต่อกันนะครับ ก็ ก็ทำให้เหรียญรุ่นนี้ มีกระแสความนิยมมากขึ้นนะครับ นี่ครับก็จะเสร็จพิธีของ ถวาย หนุมานแล้วนะครับตอนนี้ก็หลวงพ่อหวั่นก็เข้ามาปลุกเสกในโบสถ์โบสถ์นี้ก็เรียกว่าโบสถ์มหาอุดนะครับ เข้าเข้าออกทางเดียวนะครับ เอ่อแล้วก็แต่ทำไมมีสองประตูก็ไม่รู้ <laughs> นะครับโบสถ์มหาอุด อันนี้ครับ อยู่ที่วัดป่าเลไลนะครับโบสถ์นี้ก็ว่า หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมสร้างไว้นะครับ อุปถัมภ์ไว้ นี่ครับก็พิธีก็คนร่วมงานในพานนั้นก็จะเป็น เนื้อทองคำนะครับ น่าจะมีเก้าเหรียญนะครับเนื้อทองคำหลวงพ่อหวั่นก็จาน จานเหรียญเนื้อทองคำในในในโบสถ์เลยนะครับทุกเหรียญนะครับจาน นี่วัตถุมงคลต่างๆก็ทำลายบล็อกอย่างชัดเจนครับ หลังจากนั้นก็ประพรมน้ำมนต์นะครับนี่คือด้านหลังของการของหลวงพ่อหวั่นนะครับด้านหลังนั้นสักรูปหนุมานไว้ ครับก็นี่เป็นพวกชุดแจกในวันนั้นก็จะมีผ้ายันบ้างก็ เหรียญเนี่ยเม็ดแตงครับเมื่อกี้ที่เห็นก็เป็น ลูกสะกดนะครับ อันนี้เป็นหนุมานที่เป็นองค์อันนี้อันนี้จัดอยู่ในชุดกรรมการนะครับ นี่ครับอันนี้คอติ่งนะครับคอติ่งก็จะจะอยู่ในเนื้อทองแดง ทองทิพย์นะครับก็จะมี ปากก้าก็จะมีบ้างนะครับแต่หาได้น้อยอันนี้ก็จุดสังเกตนะครับ จะเหมือนรอยวงเดือนนะครับอยู่ตรงในเหรียญเดี๋ยวจะได้ส่องกันนะครับอันนี้ของแท้ก็จะมีเนี่ยครับ ริ้วเส้น ขนแมวนะครับขนเยอะแมวขนร่วงครับขนเยอะนี่ครับ ตัวหนังสือก็จะสวยงามอย่างนี้ครับของปลอมก็หนังสือไม่ไม่ไม่อ่อนช้อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็มาส่องกันแล้วกัน ก็ดูกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมแบบประหยัดครับกันน้ำขอบพลาสติกเอ้ยขอบสแตนเลสนะครับ อันนี้ ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ พอดีผมเคยมีอยู่หลายเหรียญก็เหลืออยู่แค่ เนื้อเงินเหรียญเดียวนะครับก็เลยได้ชมแค่เหรียญเดียวนะครับ ข้างหน้าพลาสติกนั่น มันเลอะกาวนะครับกาวตาช้างทำให้ขุ่นนะครับกาวตาช้างเนี่ยถ้าเลอะตรง กรอบกันน้ำพลาสติกเนี่ย เอ่อเคยถามช่างช่างเลี่ยมว่าทำยังไงช่างเลี่ยมบอกว่าเอาน้ำยาที่ประสานพลาสติกเนี่ย ที่เขาไว้ใช้เลี่ยมพระเนี่ยครับ ลูบๆแล้วเดี๋ยวก็ออกนะครับช่างก็ทำให้ดูเหมือนกันแต่ผมยังไม่มีเวลาที่เอาไปให้ช่างเขาทำ ไม่ได้ไม่ค่อยไปเลี่ยมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้เอาไปให้เขาล้างออกให้ อันนี้ก็จะเห็นนะครับปั๊มเหรียญนะครับขอบอ่าตรงผิวบริเวณรอบองค์ของหลวงพ่อหวั่นนะครับก็จะเป็น รัศมีครับเป็น ปั๊มกระแทกนะครับไม่ได้ ตั้งใจที่จะให้เกิดนะครับแต่ว่า แบบบล็อกมาแล้วมาปั๊มแล้วก็ ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็สวยงามครับ บางบางรุ่นเขาจะทำเป็นเหมือนรัศมีออก รอบๆองค์อะไรเงี้ยอันนั้นดูเป็นแบบว่า ตั้งใจไปหน่อยนะครับแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับอันนี้ปั๊มแล้วก็ เป็นเช่นนี้นะครับ ความสวยงามนะครับความสวยงาม ของ หน้าของหลวงพ่อนะครับ เป็นสิ่งที่ ช่างแกะได้ดีเยี่ยมเลยนะครับรุ่นนี้ ไฟฟ้านี่เป็นเม็ดๆนะครับ เห็นชัดนะครับบังเอิญ อันนี้ผม ยังไม่ได้เอากล้อง เข้าไปซูมให้ดูนะครับเดี๋ยว สักพักนะครับ ดู ความชัดเจนดูริ้วรอยของ ผิวหนังของหลวงพ่อนะครับ ตรงสังฆติก็จะมียันเขาเรียกว่ายันสาริกานะครับของหลวงพ่อหวั่นยันประจำตัวนะครับ ส่วนคอติดนี่จะอยู่ด้าน ซ้ายมือของหลวงพ่อนะครับติดกับสังฆตินะครับตรงคอแต่เนื้อเงินจะไม่มีนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนวะ จะไม่มีไม่เคยเห็นนะครับ ที่เคยเห็นก็มีอาปาก้านะครับอาปาก้าทองทิพย์แล้วก็ทองแดงทองแดงจะมีเยอะครับ ใน ระหว่างตอนนี้ก็ทองแดงธรรมดาผมเห็นขึ้นไป สามพัน กว่าแล้ว นะครับ เป็นราคาที่เคาะกันอยู่ในชมรมนะครับไม่ใช่ราคาภายนอกผมว่าราคาภายนอกน่าจะแรงไปกว่านี้นะครับ อันนี้ที่เคาะกันอยู่ในชมรมนะครับ ผิวนะครับผิวเหรียญ งามอย่างนี้ครับของเก๊ก็จะ ทำเกือบเหมือนนะครับเกือบเหมือนแต่มีหลายจุดที่ยังยังไม่ได้นะครับ ง่ายๆที่คนที่เคยมีเหรียญแล้วก็จะ สบายใจครับ ก็จะไม่มีปัญหาในการเช่าหา ถ้าเช่าหาเนี่ยหาในชมรมดีกว่าครับเพราะว่ามีการันตีมีอะไรด้วยไป หยิบข้างนอกกาฟุกอะไรเงี้ยมันมันยากครับส่วนมากจะฟุกมากกว่านะครับ อันนี้ดูเหมือนจมูกบี้นะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้บี้นะครับเขา บล็อกมาอย่างนั้นเลยครับ นี่ครับ พลิ้วนะครับสังกติพลิ้วเลยครับจีวรก็พลิ้วครับฝีมือฝีมือเทพเลยครับ เรียกว่าช่างหลอดมือเทวดาครับ แกะได้ ยอดเยี่ยมนะฮะ อันนี้ดูห่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย เข้าไปดูข้างใน นี่ เหรียญเนื้อเงินเนื้อเงินนี่ เอ่อไม่แน่ใจนะครับขายกันเท่าไหร่เพราะยังไม่เห็นเขาขายส่วนมากเขาจะเก็บไว้เลย ก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นต้นๆนะครับ นี่ครับ มันจะมีตรงตรงระหว่างข้อพับของหลวงพ่อกับ ผ้ารัดอกนะฮะผ้ารัดอก ก็จะมี ตรงระหว่างช่องช่องว่างเนื้อเหรียญนะครับจะมีรอยคล้ายๆวงวงเดือนนะครับ จะอยู่ตรงนั้น ของปลอม ผมก็ไม่เคยส่องของปลอมนะครับเห็นแต่ในในในรูปทางชมรมทางเฟซอะไรเงี้ย ครับอ่ะเปิดไฟให้ดูเลยนะครับ สว่างหน่อยครับก็ เนื้อเงินจำนวนการสร้างนี่ก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ โอ้เห็นว่า ชาวต่างชาติมา เหมาไปก็เยอะนะครับอยู่เห็นว่าเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเนี่ยแหละ ก็เพื่อนๆกันก็ส่งไปส่งไปทางมาเลนะครับ ก็ เหลือน้อยลงแล้วครับเหรียญ มหาปราบหลวงพ่อหวั่นนะครับ ไปดังที่นู่นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรอันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่ได้ปลุกกระแสนะครับ นี่ครับของจริงเป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็น ขอบข้างในเนี่ยครับ ข้างในเนื้อเหรียญก็จะ เป็นแอ่งกระทะนะครับเรียกว่า ไม่ได้เป็นเหรียญเรียบนะครับแอ่งกระทะนะครับ เส้นริ้วรอยต่างๆนะครับ นี่ เนื้อเงินสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญเจ็ดสิบเก้านี่เลข อายุของหลวงพ่อครับ อ่าฮะ นี่ครับ ก็ ดูกันไปนะครับ หลวงพ่อหวั่นในในปีนั้นปี ห้าหกเนี่ย ก็ยังไม่ ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับยังคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ก็เรียกว่า กระแสความนิยมเริ่มจะแรงขึ้นมานะครับ หลังจากเหรียญ รุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นที่ออกออกกันไปนะครับ พอมาปีหลังๆนี่ เริ่มออกเยอะนะครับ กระแสการสร้างเยอะมากหลายวัดหลาย องค์กรนะครับขอพึ่งบารมีท่านให้ ออกเหรียญนะครับก็ได้รับความนิยมอยู่นะครับ แต่ก็จะ พูดถึงมูลค่าในการซื้อหาก็จะ ไม่แรงเท่ากับเหรียญมหาปราบนี้นะครับ ถ้าอยากหาของจริงนะครับหาในชมรมนะครับชมรม ศิษย์หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณหรือว่าชมรมศรัทธาหลวงพ่อหวั่นนะครับมีชมรม พุทธคุณอะไรเนี่ยแหละผมไม่ได้เข้าผมเข้าอยู่ชมรมหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับหา วัตถุมงคลของแท้นะครับ เอ่อก็จะดีอย่างนะครับในชมรมก็จะมีออกรหัสสมาชิกให้ก็อย่างน้อยก็อุ่นใจ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ โดนโกงก็น้อยครับถ้าสมาชิกออก ออกรหัสให้แล้ว มีผู้ดูแลนะครับในชมรม นี่ครับก็เห็นไหมครับพวกลายเส้น ตรงนี้ครับตรงตรงช่องว่างระหว่างข้อพับขวามือของหลวงพ่อนะครับกับ ประคตเอ้ยไม่ใช่ประคตดิ ผ้ารัดอกนะครับ ก็จะมี รอยรอยเหมือนรอยวงเดือนนะครับ แล้วก็ตรง จีวรด้านซ้ายมือ จะมาถึงตรง เอวของหลวงพ่อนั้นก็จะมีรอยเช่นเดียวกันนะครับถ้าของจริงนะครับ นี้ให้ดูด้านหน้ากันไปก่อนนะครับดูเนื้อเงินนะครับสำหรับคนที่ สรรหาอยู่นะครับดู ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ยัง ไม่ได้ลงลึกนะครับอันนี้ เนื้อเงินนี่กล่องกล่องของเนื้อเงินก็จะเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกธรรมดาแล้วครับ เนื้อเงินราคาจองก็ตอนนั้นก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ตอนนี้ก็ ขายกันได้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน หมื่นแปดพัน น่าจะยังขายได้อยู่นะครับ ต่ำกว่านี้ผมว่าไม่น่าขายนะครับ ตรงเส้นระหว่างตรง ตรงจีวรของท่านตรงสังคตินะครับในช่องว่างของเหรียญเนี่ย ตรงเนื้อเหรียญเนี่ยครับก็จะมีแบบรอย ริ้วขนแมววิ่งออกมาเป็นรัศมีนะครับไม่ไม่ได้ อ่ามาดู เนื้อทองทิพย์กันมั่งนะครับทองทิพย์สร้าง สองพัน เจ็ดสิบเก้า เหรียญ นะครับ สองพันเจ็ดสิบเก้า เหรียญ ทองทิพย์นี้ก็จะมีคอติ่งนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ไม่มีนะครับเหรียญนี้ผมไป ซื้อมาจากเพื่อนนะครับซื้อมาก็ สามพัน บาทนะครับ แต่ว่าเคยขายไปก็ ไม่กี่ร้อยนะครับแต่ไปซื้อคืนแพงหน่อย นี่ครับ เอามา ส่องกันให้ดู เปรียบเทียบความสวยงามความ ชอบนะครับ เนื้อไหนก็ใช้ได้นะครับรุ่นนี้ เนื้อตะกั่วเนื้อ เงินเนื้อทองแดงเนื้ออัปปาก้า เนื้อนวะนะครับใช้ได้หมดนะครับ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะครับกำลังศรัทธาของเรา ก็ เก็บเป็นทรัพย์สินอนาคตก็ผมว่ารุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังอย่างแรงครับ นะฮะ ดูจะเหมือนกันนะครับปั๊ม เอ่อไอ้คอติ่งนั่นน่ะผมพยายามส่องดูแล้วว่า จริงๆแล้วคอติ่งไม่เอ่อเหรียญรุ่นนี้มีมีมีอยู่บล็อกเดียวนะแต่ว่าคอติ่งนั้นน่าจะเกิดจากการ ปั๊มของ ของบล็อกนะครับ ทำให้เกิดเป็นคอติ่งขึ้นมา เพราะว่าดู ตำหนิดูอะไรของเหรียญ ธรรมดานี้ก็จะเหมือนกันหมดครบทุกอย่าง นะครับ แต่ดันมีคอติ่งขึ้นมาในตอนแรกๆที่ ผมเริ่มส่องนะครับว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่ามันมีคอติ่งนะครับ เอ่อ ก็มีคนค้านนะครับว่าจะแยกบล็อกทำไม อะไรเงี้ยกลัวไม่รู้กลัวอะไรเพราะว่า ของมันต้องแยกแหละครับเพราะว่ามันมีอยู่มันชัดเจนนะครับมันจะได้เห็นชัดเจนไม่ได้มาแยกเพื่อจะว่าเอ้ยเป็นบล็อกนิยมผมตอนนั้นผมก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับผมว่าเออมันมีมีอย่างนี้มันก็แปลกดี เสร็จแล้ว ตอนหลังก็กลายเป็นบล็อกนิยมไปจริงๆนะครับคือ หากัน หากันอยู่นะครับ ทองทิพย์ ทองทิพย์ในระยะเวลาตอนนี้เห็นขายกันสุดก็ สามพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ สามพันห้าร้อย อ่ะผมซื้อมา สามพัน กำไรละห้าร้อยแต่ผมยังไม่ปล่อยครับ ครับดู ไหล เส้นระหว่างทำ ผิวนี่สวยงามนะครับ เอ่อเป็นอะไรที่ สวยมากนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็น เรียกว่า เปิดโลกทัศน์การสร้างเหรียญของสายหลวงพ่อหวั่นนะครับ คือรุ่นหลังๆจากมหาปราบเนี่ยก็คือต้องสร้างให้สวยสร้างให้เหมือน อะไรเงี้ยค่านิยมก็จะ มีการเช่าหากันขึ้นนะครับ ต้องแต่ละทีมงานก็ต้องแข่งกัน จัดสร้างให้ให้สวยให้เหมือนเหมือนเท่าไหร่ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีครับเป็นการ สร้างสรรค์ผลงานดีครับ นี่ก็ ไม่ค่อย อันนี้ผมถ่ายไว้นานแล้ว กล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื้อเนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์ไม่รู้ เอ่ออะไรผสมกับอะไรนะครับทองทองทองเหลืองผสมกับทองแดงหรือเปล่าเพราะว่าเหรียญมันจะไม่ได้ออกเป็นทองเหลืองซะทีเดียวมันออกจะออกเป็น เหลืองเหลืองอมชมพูชมพูนะครับเหรียญรุ่นนี้ อันนี้มาดูด้านหลังของเหรียญมหาปราบนะครับเนื้อเงินนะครับเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับรวมได้แปด เหรียญนี้ใช้นะครับเอามาใช้ นี่ครับโค้ดงองูครับชัดเจนว่าเนื้อเงิน ชุดย่อยนะครับเรียกว่าชุดย่อยก็จะเป็นตอกอย่างนี้ครับตัวเลขตัวหนังสือก็ต้องจำให้ดีนะครับว่า โค้ดตัวหนังสือก็จะสวยอย่างนี้แต่ส่วนเป็นของเก๊เนี่ย ไม่ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับผมไม่ไม่ได้เก็บก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู ของเก๊ มันจะจะไม่สวยเท่านี้นะครับเลข มันดูเส้น <coughs> เส้นต่างๆที่วิ่งบน เนื้อเหรียญเนี่ยครับผิวเหรียญ วิ่งบนผิวเหรียญนี่ก็ เป็นริ้วอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เซียนนะครับแต่ผมผมเอามา ให้ส่องดูกัน เผื่อใครไม่มีแค่นั้นเอง ชมกันเพลินๆครับ สำหรับคนที่ชอบ เหรียญมหาปราบนะครับ มีคำพูดว่า รักมหาปราบต้องใจถึงนะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นรูปหนุมานแปดกรนะครับ ขาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ นี่ เส้นตรงตัวเนี่ยครับตัวอะนะครับตัวอะไม่ใช่ตัวมะผมพูดผิดตัวอะนะครับ ก็จะเป็น เป็นขนแมวเนี่ยครับเส้นเส้นจะเยอะมากนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยฮะตรงนี้ครับของปลอมยังไม่มีฮะตรงเนี่ยเส้นเส้นวิ่ง พาดผ่านเนี่ยฮะ เป็นกลุ่มแล้วกลุ่มใหญ่ ตัวหนังสือก็ต้องคมชัดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ปลอมปลอมคมชัดเหมือนกันนะผมว่า คมชัดอยู่แต่ว่า เอ่อพวกเส้นพวกนี้จะจะไม่มี นะครับ นี่ครับจะมีรอยวงเหมือนกอกอ บล็อกนะฮะขอบขอบบล็อกขอบเหรียญเนี่ยมันจะเป็นวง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 นะ ของปลอมก็ไม่มีนะครับของปลอมมันจะเป็นเป็นเป็น เป็นรอยตะไบรอยปื้ดๆอะไรแบบนี้แหละอันนี้ทองจริงด้านหลังนะครับ จะเหมือนกันครับตอก ตัวอะนะครับ โค้ดอะอยู่ข้างบน ก็จะเหมือนกันหมดนะครับทุกทุกเหรียญนะครับผมให้ดูแค่ สองเหรียญนะครับผมมีเหลือแค่สองเหรียญเอง ดังนั้นปล่อยไปหมดแล้ว ครับ เอ่อบางคนเห็นเคยโพสต์กันเอาเนื้อทองแดงผิวไฟมาเงี้ยแบบ ตัดปีกนะครับ ทองแดงผิวไฟแบบ ที่เขาสร้างกันของรุ่นนี้จะมีแค่ทองแดงผิวไฟตัดให้ไม่ตัดปีกอยู่ในชุดกรรมการนะครับ ส่วนถ้าตัดปีกนั้นไม่ทองแดงผิวไฟไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินให้ดูนะครับเนื้อเงิน นี่ของท่านอื่นนะครับ ก็มาประกอบนะครับนี่ครับตอคอติ่งจะอยู่ตรงนี้แหละครับ คอติ่ง นี่ฮะ ให้ดูนะครับ ดูความสวยงามครับไม่แน่ใจก็ถามคนที่เขามีก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรีบเสียตังค์นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียแล้วเสียเลยนะครับ ครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ